มีคำถามถามว่า ฟังดีๆนะครับคุณครูจะอ่านสองรอบนะลูก จงให้ความหมายของคำว่าผู้ไทย จงให้ความหมายของคำว่าผู้ไทยเชิญครับ
ค่ะคำว่าผู้ไทยนะคะเว้าฮวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างทั้งคนประเพณีวัฒนธรรมและอัตลักษณ์อันดีงามของเราทั้งเสื้อผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ผู้หญิงนุ่งเสื้อแขนยาวสีดำพายเบและก็นุ่งซิ่นยาวและนอกจากเสื้อผ้าแล้วก็ยังได้ภาษาที่เป็นอัตลักษณ์ของคนผู้ไทยแค่เราเว้าแค่เรานุ่งเสื้อนุ่งผ้าคนก็เบิ่งออกว่าเราเป็นคนผู้ไทย เสื้อผู้ไทยเว้าผู้ไทย เพ้อเว้ากะแซ่บเพ้อเว้ากะงาม ผู้ไทยเป็นตาฟังกะด้อ ขอบคุณจ้า
ปรบมือให้กับน้องนางงามหมายเลขสิบสามครับตอบคำถามได้ชัดเจนนะครับและน้องนางงามหมายเลขต่อไปนะครับขอขออนุญาตสองคำถามนะครับตั้งใจฟังคำถามนะครับเด้อสำหรับคำถามของน้องนางงามหมายเลขสี่นะครับขออนุญาตถามท่านปลัดนะครับว่าสวรรณเขตเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ไทยสวรรณเขตเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ไทยเชิญครับ
ค่ะสำหรับคำถามที่ว่าสวรรณเขตนะคะเกี่ยวข้องเผลอกับพี่น้องผู้ไทยอย่างที่พ่อแม่พี่น้องบางท่านก็คงจะหูจักหูทราบนะคะว่าพี่น้องผู้ไทยนั้นเขาอพยพมาจากทางเมืองลาวเนาะค่ะแน่นอนว่าสวรรณเขตก็เป็นเมืองลาวที่อยู่เคอกับเฮาแล้ววันนี้กะเพิ่นก็ได้มาร่วมกิจกรรมเนาะเราจะเห็นว่าเพิ่นก็มาซอยเฮาตั้งแต่มื้อแรกจนมื้อสุดท้ายเราจะเห็นว่าคนผู้ไทยแม้ว่าเราจะอยู่ไกลเดียวเฮาเลยแต่คนเจอเฮาก็ยังอยู่เคอเดียวเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับชัดเจนนะครับและคำถามของสาวงามหมายเลขเก้าอ่ะคุณครูละอ่านคำถามเป็นภาษาไทยนะครับเด้อคำถามยาวนิดนึงนะครับประมาณแปดสิบแปดบรรทัดหลายโพดเนาะสามบรรทัดครับนโยบายของรัฐบาลส่งเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นโยบายของรัฐบาลส่งเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ท่านจะส่งเสริมอะไรของชาวผู้ไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชาวผู้ไทยฟังอีกรอบหนึ่งนะครับนโยบายของรัฐบาลส่งเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ท่านจะส่งเสริมอะไรของชาวผู้ไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชาวผู้ไทยเชิญครับ
ค่ะสำหรับกาฬสินธุ์ค่ะสำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะ มีวัฒนธรรมและประเพณีความเป็นมาเกี่ยวกับชาวผู้ไทยมาอย่างยาวนานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนภูไทย การแต่งกายชุด ภูไทย หรือแม้กระทั่งภาษาภูไทย และสิ่งนี้นะคะน้องตุ๊กตาจะขอยกให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ หากน้องตุ๊กตานะคะได้รับรางวัลในวันนี้ น้องตุ๊กตาจะขอส่งเสริมด้วยสัญลักษณ์ love ค่ะ นั่นก็คือการกดไลค์กดแชร์ ไม่ว่าจะเป็นเพจภูไทสตูดิโอที่สนับสนุนการถ่ายทอดสดในวันนี้ หรือแม้กระทั่งที่นี่เขาวงและเพจอื่นๆด้วยค่ะ นิ้วชี้นะคะ น้องตุ๊กตาจะชี้แนะประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ เพราะเป็นช่องทางที่เข้าถึงง่ายและสะดวกสบายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นภาษาเสื้อผ้าของน้องตุ๊กตาที่น้องตุ๊กตาสวมใส่มาวันนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งอาหารการกินของชาวผู้ไทยของเราค่ะ และนิ้วก้อยนะคะ น้องตุ๊กตาจะขอสัญญาว่าน้องตุ๊กตาจะขอสืบทาน สืบสาน สืบทอด ต่อยอดและห่วงแหน วัฒนธรรมประเพณีดีๆแบบนี้ อย่างเช่นเทศกาลมหกรรมผู้ไทยนานาชาติของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่าขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับของน้องตุ๊กตานะครับ และท่านต่อไปครับคำถามของน้องนางงามหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ตั้งใจฟังคำถามนะครับคำถามมีอยู่ว่าจงอธิบายคำว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ชนเผ่าผู้ไทยก็เช่นกัน ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับจงอธิบายคำว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ชนเผ่าผู้ไทยก็เช่นกันเชิญครับ
ค่ะ นานาจิตตังนะคะ ต่างคนก็ต่างความคิด เหรียญมีสองด้านฉันใด ความคิดคนเราก็ต่างไปฉันนั้น ค่ะ ผู้ไทยของเรานะคะ มีทั้งวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หน้าตา กิริยามารยาท การแต่งกาย ค่ะ ผู้ไทยของเรานะคะ ก็มีวัฒนธรรมที่ดีที่ดีงามที่จะสืบสานไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ มาแล้วจะรู้ อยู่แล้วจะรัก เขาวงของเรานี่แหละค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่าขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับของน้องนางงามนะครับขอฝากตังค์ด้วยไม่เอาหรอกค่ะอย่าลืมทวงนะคะอ่าเดี๋ยวคำถามของน้องนางงามหมายเลขสองนะครับขอไมค์ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวตั้งใจฟังคำถามนะครับลูกคำถามมีอยู่ว่าอ้าวถ้าท่านได้รับตำแหน่งธิดาผู้ไทยท่านจะทำอย่างไรให้ชาวโลกได้รู้จักผู้ไทยได้ดียิ่งขึ้นฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าท่านได้รับตำแหน่งธิดาผู้ไทยท่านจะทำอย่างไรให้ชาวโลกได้รู้จักผู้ไทยได้ดียิ่งขึ้นเชิญครับ
ค่ะในปัจจุบันน้องปอยคิดว่าสื่อโซเชียลเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่าย และมีอิทธิพลในสังคมไทยมากๆ ดังนั้นน้องปอยจะประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อโซเชียลโดยใช้หลักการ เอส เอ็ม ซี อาร์ ค่ะ ซึ่งหลักการ เอส เอ็ม ซี อาร์ นี้ประกอบไปด้วย S ค่ะ หมายถึงผู้ส่งสาร M คือ message หรือว่าสาร C คือ Channel หรือช่องทางเพื่อส่งไปยัง R นั่นก็คือผู้รับสาร ซึ่งนี่คือหลักการสื่อสารขั้นพื้นฐานของภาควิชาสาขานิเทศศาสตร์ของน้องปอยเองค่ะ น้องปอยจะนำหลักการนี้นะคะมาเป็นหลักการขั้นพื้นฐานเพื่อประชาสัมพันธ์ เผยแพร่วัฒนธรรมภูมิปัญญาวิถีชีวิตท้องถิ่นของพี่น้องชาวผู้ไทยนะคะ ให้เป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นทั้งที่อยู่ทั้งภายนอก และภายในประเทศเพียงแค่มีสื่อโซเชียลก็สามารถเข้าถึงผู้ไทยของเราได้ง่ายดายมากๆค่ะ และเพียงเท่านี้แหละค่ะก็จะทำให้ประเพณีงานผู้ไทยนานาชาติของเราค่ะ กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ได้แล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่าขอบพระคุณนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องนางงามทั้งห้า